สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกันครับผม พายุเขยภูไทเขาวงอีกเช่นเคยครับ กับวิถีควายๆ ของคนเลี้ยงควายมื้อนี้นะครับ คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ เอาควายออกล่ามแต่เช้าครับ สายมามันฮ้อนแดด ต้องเอาเข้าฮ่มนะครับ เพราะว่ามื้อนี้ก็กรมอุตุว่าแดดจัดอีกคือเก่านะครับ ในวันที่ 1 เมษา 2567 นะครับ พี่น้อง มื้อนี้เอาควายออกล่ามตั้งแต่ตี 5 พี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังเล็มหญ้านะครับ แดดก็เริ่มส่องพ้นปลายไม้ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่แหละครับวิถีของคนเลี้ยงควายคือเก่า แต่ละมื้อ แต่ละเช้า แต่ละแลงนะครับ ก็มาพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศฮ้อนๆ เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะ อากาศฮ้อนคัก แต่ละมื้อผมก็ล่ามควายให้เล็มหญ้าอยู่พี้ ควายก็เล็มหญ้าไป เดี๋ยวจักหน่อย 3 โมงนะครับ 9 โมงเนาะ 9 โมงเฮาก็สิเอาเข้าฮ่ม ไปแมบน้ำเข้าฮ่มเบิดมื้อละพี่น้อง พุ้นฮอดบ่าย 3 บ่าย 3 ก็ยังแดดอยู่เด้นะครับ ก็ช่วงบ่าย 3 ฮอด 5 โมง 6 โมงแลงนะครับ จั่งเอาเข้าคอกพุ้นละ ประมาณพุ้นละ ก็เข้ากินเฟืองกินหญ้าในคอกคือเก่านะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นหน้าแล้งเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเป็นหน้าแล้งก็หญ้าก็พอได้เล็ม แต่ว่าก็พอได้เล็มนะครับ เอาออกให้เพิ่นย่างเล็มหญ้า ย่างเล็มหญ้าลงแมบน้ำนำแหน่นะครับ ก็พอได้เล็ม เล็มไป ก็เสริมหญ้าเสริมหยังไปนำแหน่นะครับ พี่น้อง หน้านี้ อีกเดือนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อีกเดือน เดือนกว่าๆ เดี๋ยวก็สิฮอดหน้าฝนแล้ว ก็รอเบิ่งนะครับพี่น้อง รอเบิ่ง แต่ว่าในยุคที่ราคาควายถูกๆ ก็คือว่านั่นล่ะ คือเก่าพี่น้อง เฮาก็เลี้ยงไปเรื่อยๆ เลี้ยงไปเรื่อยๆ เลี้ยงเอาขี้มัน ลางคนว่านะครับพี่น้อง หลายคนหลายท่านก็มีภารกิจเนาะพี่น้อง มีภาระที่ต้องใช้เงิน ก็จำใจต้องขาย นายฮ้อยมาให้ถูกปานใดก็ได้ขายคือเก่านะครับพี่น้อง เฮ็ดจั่งใด มันจำเป็นเนาะ มันจำเป็น ก็บ่ว่ากันนะครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดยังอันนี้อยู่ก็อย่าไปขายพี่น้อง ขายไปมันก็คือว่ามันบ่คุ้มเฮานะครับ มันบ่คุ้มเฮา อย่างพี่น้องเห็นนั่นล่ะ ราคาควายนะครับ ภาพบรรยากาศ เบิ่งพี่น้อง แดด โอ้ แดดฮ้อนแต่เช้าคักเนาะ นะครับ นี่คือภาพบรรยากาศตอนเช้าๆ ประมาณ 6 โมง พี่น้อง ประมาณ 6 โมงเช้านะครับ ก็ยังแดดส่ำนี้เนาะ ก็ยังแดดส่ำนี้ ถ้าเบิ่งว่าฮอดสายๆ เที่ยง หรือบ่ายๆ มานี่ โอ้ย พี่น้อง เป็นจั่งใดนะครับ ก็ฝากเด้อพี่น้องเด้อ คนเฒ่าคนแก่ คนเจ็บคนป่วย อยู่ในฮ่มอย่าออกมาตากแดดนะครับ อย่ามาตากแดด มันฮ้อน เดี๋ยวเป็นฮีทสโตรก เป็นฮีทสโตรกมามันยากเนาะพี่น้องเนาะ เอา ดูแลเจ้าของ ฮ้อนก็คอยจิบน้ำไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ คอยจิบน้ำเฮ็ดให้ร่างกายเจ้าของ อย่าให้อุณหภูมิสูงนะครับพี่น้อง สู้ต่อไป สู้กันไปกับพี่น้องคนเลี้ยงควาย หรือพี่น้องที่กำลังสู้งานอยู่นะครับ ก็ให้เป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คน กับบรรยากาศของคนเลี้ยงควาย วิถีบ้านๆ อีสานบ้านเฮา ส่งให้พี่ให้น้องได้รับชม เสียงกะโหลงคอควายดังกงลงกงลง ดังแกงแงงแกงแงงนะครับ กะให้พี่ให้น้องได้รับชมกันเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า พบพ้อกันมื้อละเล็กมื้อละน้อย มื้อละนาที 4 นาที 5 นาที เพื่อสิบ่ลืมกันนั่นนะเนาะพี่น้องเนาะ กับช่องน้อยๆ ช่องที่ยังบ่ดัง ที่ยังสร้างรายได้บ่ทันได้ดอก ก็ให้พี่ให้น้องนี่ละคอยสนับสนุน ให้พี่ให้น้องนี่ละคอยเชียร์นะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมพายุเขยภูไทกะเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ครับ คลิปนี้ผมพายุเขยภูไทขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและก็สวัสดีครับ